สิบสองต่อเก้าแล้วนะครับ
อะไรนะโอ้
หมดแล้ว
สามจะลองยุพี่สามเลยพี่สาม
พี่เจมส์เตะไหมครับอ๋อวันนี้นะครับ
ลูกเดียวเกม
ให้คนมาเตะ
สิบสองเก้า
ผมไม่เตะนะครับผมเตะแต่ก็ไม่เป็นนะครับ
มันเล่นมาหาลอยดิ
อืมตัดยอดไปเอาพี่ยงต้องเล่นเองแล้วแหละลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าเอาอือหือ วิ่งเลยนะครับลูกนี้นะครับ
ลองเหมือนกันพี่สามลอง
<coughs> ไปร้องไกลๆดิ
อุ้ยโทษพี่
เข้าเนี่ย
เก้า สิบสอง
stop stop ไปก่อนในว่าเวลาผมจีเดีย เขาบอกว่าห้ามพิมพ์โมเมนบอกครับพี่เกม
ใช่
ห้ามพิมพ์ราคาไม่ใช่บอกโมเมนบอก
ไม่
เปลี่ยนทรง
เขาประมวลทั้งหมดนะทุกวันนี้เขาประมวล โดนทุกคน
เราเว่าหยอกกันเฉย
เออว่าหยอกกันสิ
คือเดี๋ยวผมก็ต้องไปแก้
สิบสองเก้า
ไม่สนับสนุนให้นักกีฬาเล่นการพนันนะครับ อือพี่ยงเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห้
โอ ย
ตรง
เรียบร้อยนะครับ
นัดนัดเราไม่ยกเลิกนะ
อะไรยกเลิกเลย
ไม่ไม่ไม่พูดหยอกไง
เก้าสอง
เดี๋ยวได้เงินห้าร้อยอ่ะ
เออนะเออนะ
เก้าต่อสิบสองครับ
ยังมันดราม่า
อือตัดหยอดไม่พลาด
เออ
เปลี่ยนทรง
สามเลยเอ้ย
แพ้ชนะกูก็จ่ายเหมือนเดิม
เออ
กูก็เสีย
สามสองเลย
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าครับ อือหือตัดหน้าขวาเอ้าพี่ยาสะดุดนิดนึงกลับมาได้หรือเปล่าลูกนี้ตีหัวเอาโห
อิม เรียบร้อยเอายาเข้าป่า
เปลี่ยนทรง
ยังอยู่นะครับลูกนี้นะครับ แม่นะนึกว่าจะ
เกือบไม่อยู่แล้วครับเมื่อกี้
ปิดจ็อบไปแล้วนะครับแต่ก็ยัง
ชีวิตคนเรา
เกมเกี่ยวไหมพี่
เนาะความรักไงชีวิตคนเรามันต้อง
ล็อกได้นะครับสำหรับพี่ยงนะครับกับพี่ยานา
เข้า
ดูยาว
โพนะครับ
เข้าใจกัน
ครับใจกัน
ใช่ของไอฟอร์ดนะมันไม่ดราม่าเฉยพี่มันทุกวันไหนฟอร์ดอ่ะ
เก้าสิบสอง
ก็แค่นั้นแหละตะกร้อถ้ามาเตะก็ผิดกันกับเมียแค่นั้นแหละ
เก้าต่อสิบสองครับ มาดูโอ้โหพี่เกียรติหมาหนึ่งยกขึ้น
ถ้าใครอยากเป็นโสดมาเตะตะกร้อลองดู
ได
ให้อาจารย์มาอย่างนี้
้
ไม่เชื่อลองดู
เรียบร้อยนะครับแม
เปลี่ยนทรง่
เตะไปครับแบบนี้นะครับ
ขอซุปไป
เตดีเหรอวะ
หิวเขา
เตดีเหรอวะเรียกข่าวห้องวอร์ดซูสี
บอกว่าไม่ต้องนั่นดอกของเปียให้กันไป พี่สอนกูเนี่ย
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าครับ มาดูโอ้โหอาจารย์ใหม่โยกหลังไปอันหนึ่ง
เรียบร้อย รุดเลี้ยวนี่
ยังไงลูกนี้ เรียบร้อยหรือเปล่า
เปลี่ยนทรง
ยังตามทันครับ
จังหวะนี้แม่บ่ต้อง
นี่คือน้ำใจนักกีฬานะครับและมารยาทนะครับนักกีฬา
ถีบย่างมาโดนนี่นี่ไปยืนนี่ ถีบไปใครเอาคุกไหม
ภาพตอนนี้นะการใด
มันมีแต่เช่นนี้ก็ฉีกออก
เก้าสิบสอง
ทักทายกันยกมือไหว้กันนะครับ อือหือมาตัดมาอาจารย์ใหม่เปิดนะพี่เกียรติยกสวยมาก
จะน่าการในการเกี่ยวไหม อ่ามุดฟ้าต่างดีเลยวะ
ลูกนี้เรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
ลูกจะเกมหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับลูกสุดท้ายแล้วนะครับ
ตั้งแต่ก็ดีเลยวะ พี่เกียรติ พี่เกียรติ พี่เกียรติเป็นตัวชงซะผมว่า ไม่ต้องเป็นตัวตีหรอก
โอ้แย่งอาชีพผม
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าครับ
แย่งอะไรไม่เห็นพี่เกมลงสนามทุกที เรียบร้อย
อือตัดสายไปยังอยู่นะครับลูกนี้ เรียบร้อยหรือเปล่าเอาโดนเกี่ยวนะครับ
เรียบร้อยไม่เหลือหรอก
ปิดจ็อบไหมลูกนี้
แค่นั้นแหละตะกร้อ
อาจารย์ใหม่โอ้โหเตะไม่เข้า
เอา
เปลี่ยนทรง
ลูกนี้
พี่เกียรติยกตะกอนอย่าง บ่ดันเข้าไปวะ ตัวลูกเกียวนี่ลูกเกียวคม
นะครับโอ้โหเกือบเกมแล้วนะครับ
เกียวได้ลูกเกียวคม
โหแล้ว
ลูกเมื่อกี้นี้นะครับ
อีดีใน
มันงามดีเอาว่านั่นน่ะ
เกี่ยวได้ด้วยนะครับ
มันมีอยู่ผู้หนึ่งถ่ายอยู่
เก้าสิบสอง
คิดว่าบอมมันตกอยู่หัวเสาบ่หรอ
เก้าต่อสิบสองครับ อือหือตัดเข้ามาซ้ายหนึ่งเอาพี่เกียรติ
เห็นนรกปะเนี่ย
เก็ตเลยเหรอ
ยกเข้าไปให้อาจารย์มาอย่างนี้
สีงาม
เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนทรง
ยกตะกร้อดีมากนะ
ยกสูงแค่นี้แบบนี้ก็จบแล้วเมื่อกี้น่ะ
ถ้าเกมเราได้เตะไหมเนี่ยคุณ
เออ
มันไหน
มันมันหนใช่ไหมพี่แล้วเกี่ยวได้
เราจะเราจะทำน้องเขาอยู่บ่
บอกแล้วยังหันหลังแล้วยังนี่อยู่
ก็เดี่ยวไปคนละแผลน่ะก็
ไม่เดียวไม่ใช่เดียวว่าไม่เดียว
อีกสองหนึ่งอ่ะ
เอาเรียนข้ามซ้ายผมเดี่ยวให้
เออ
สิบสองเก้า
ที่ไม่ตีอยู่บ่
ก็คือออกต้องออกเต็ม
ก็แล้วแล้ว
อัดน้อง
คือกันแล้ว
ไม่ออกบอก
คือต้องออกเต็มเลยเพราะว่าเพราะว่า
ออกทำไม
เปลี่ยนทรง
บางทีเราต้องปามน้องเขามั่ง
ร้อยสองร้อยแล้วออกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ยู
ไม่ก็ฝั่งนู้นข้ามข้ามหัว แต่ผมข้ามฟรีนะ
ใช่
นะครับมาชมกัน
อะไร
แผลล่างข้ามฟรีอ่ะพี่พี่ผมต่อสองหนึ่งอ่ะ
ต่อนะครับ เก้าต่อ
เก้าสิบสอง
ใช่
เก้าต่อสิบสองครับ
มันใช่แล้วแผลนี้น่ะ
อืตัดเข้าช่องกลางมาพี่เกียรติสะดุดนิดนึงนะครับแต่ยกกลับไปให้ได้นะครับลูกนี้โอ้โห
หัวมันไม่มีอะไรเลยหัวปุยเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
พี่ยงได้แต้ม
มีผลนะครับลูกนี้นะครับ เป็นสิบต่อสิบสองแล้วนะครับ
เหลือแข้งหัวกลาง
สิบสิบสอง
สิบต่อ
เราแข้งใส่
บ่เนี่ยเด้อครับนี่บ่เนี่ยเด้อเนี่ย
สิบสองครับมาดูพี่ยงจะเสิร์ฟโอ้โหตัดมาทางพี่เกียรตินะครับยกเข้าไปให้โอ้โหอาจารย์ใหม่ลูกนี้
ได้แต้ม
เรียบร้อยนะครับ พักก่อนใจเย็น
แพ้เลย
เป็นสิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นคู่ที่สูสีมากนะครับ ครั้งก่อนนี่ก็ชนะกันแต้มแต้มสองแต้มนี่นะ
คู่นี้เหรอ
ใช่ ไม่เอา
พร้อมครับสิบเอ็ดสิบสอง
คูเบิ้ม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เสียขาด พร้อมครับ สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ มาดูโอ้โหพี่เกียรติเปิดนิ่งยกเข้าไปอย่างนี้
อ่าบัดนี้
อาจารย์ใหม่
ได้แต้ม
โอ้โห
มันไม่ได้สูงไปยังสี่ไหม สูงของหัวไปสิ
ยกได้หรือเปล่าเอาสิบสองเท่ากันแล้วนะครับตลาดแตกแน่นอนครับแบบนี้ครับ นะครับแต้มนำห่างสามแต้มนะครับไม่ปิดจ็อบนะครับ
วิ่งไหมเรา
จากเกมหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ไม่สามลูกเลยนะ
แล้วก็
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
สามลูกเลยนะเมื่อกี้
แต้มเดียวเกม สิบสองเท่า
สิบสองเท่ากันครับ ออกนะครับ
ลูกออก
ออกเยอะนะครับ
พร้อมสิบสองเท่า
สิบสองเท่ากันครับจะเกมหรือเปล่านะครับ มาดูกันโอ้โหยกหลังไปเอาหนึ่งพี่ยงเปิดพี่ยายกล้นมาเอ้า
เปลี่ยนทรง
โอ้โห ถือว่าได้มาแล้วนาโพครับผมนะครับ
เสมอเสมอ
ถือว่า ไปวัดกันเลยนะครับสำหรับสองคู่นี้นะครับ
เสมอเสมอ
พร้อมสิบสองเท่า
มาหนึ่ง ยกเข้าไปอย่างนี้ หมอลำไหม
เสีย เปลี่ยนทรง
ถ้าโกงเกี่ยวเมื่อกี้น่าจะเป็นแต้มเลยนะครับลูกเมื่อกี้นี้นะครับ ไอ้มาเป็นแอดมินให้สักคราวหน่อยเดี๋ยวจะ
พร้อมสิบสองเท่า
เอามานี่เลย
เฮ้ย
เปลี่ยนทรง
ตลาดหุ้นปั่นป่วนแล้วนะครับ ใครจะเป็นใครนะครับก็ต้อง
สิบสองเท่า
สิบสองเท่ากันครับ อือตัดเข้าช่องกลางมาหนึ่งพี่เกียรติยกเข้ามาลำใหม่ลูกหนึ่งเรียบร้อยนะครับแม่นะครับ
เปลี่ยนทรง
กันได้สุดใจมากนะครับ สกอร์อยู่ที่สิบสองเท่ากันนะครับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ คู่ต่อไปนี่ ใครพร้อมก่อนนะครับก็จะจับลงปะทะ
เดี๋ยวคู่นี้มันอะไรเทียบ
คู่ต่อไปเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ
เดี่ยวอะไรไอ้นั่น
นักกีฬาพร้อมสิบสองเท่า
คู่ต่อไปใครครับแอด ตะกร้อเดียวครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับสิบสองเท่า ดี สูสีปันเลยไหม ดีครับลงเยอะเลย ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง นักกีฬาพร้อมแล้วครับสิบสองเท่า เปลี่ยนทรง มาเดือดท้ายเกมนะครับคู่นี้ สิบสองเท่า เปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อม สิบสองเท่า เปลี่ยนทรง คู่นี้สูสีมากนะครับ สิบสองเท่า เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่สิบสองเท่ากันแล้วนะครับ
โอ้โหล็อกกันนานเลยนะครับ นักกีฬาพร้อมสิบสองเท่า
สิบสองเท่ากันครับจะเกมหรือเปล่าลูกนี้ตัดเข้าช่องกลางไปพี่ยงต้องเล่นเองแล้วแหละลูกนี้ เอ้ายังอยู่นะครับยังอยู่พี่ยายัง
เปลี่ยนทรง
โอ้ ถือว่ายังทำได้ดีนะครับคู่นี้นะครับแม่ ถือว่าสุดยอดนะครับเป็นเกมที่กดดันและดุเดือดมากนะครับ แม่ถือว่าสุดยอดนะครับคู่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่างนี้ครับร่างกายบ่เอื้อมันยังครับผมไม่เป็นไรครับเอาไว้พร้อมนะครับเราจะได้มาปะทะกันอีกครับ
บ่เกมต่อ แล้วเบิ่งแล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์เกมลูกนี้ นักกีฬาพร้อม สิบสองเท่า
สิบสองเท่ากันครับมาดูพี่ยงเสิร์ฟบ้างนะครับโอ้โหตัดมาอาจารย์ไมเปิดนะครับพี่เกียรติยกสวยมากลูกนี้
ลูกออกเกม
สรุปเป็น
พี่ยงชนะสิบสามต่อสิบสอง
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวของเด็กเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับเดี๋ยวคู่ใหญ่ๆน่าจะเป็นอีกสองคู่สามคู่นะครับ คู่ใหญ่ๆก็จะเป็น เป็นตะกร้อเดี่ยวน่าจะเป็นเบิร์ดนะครับฟอร์ดฟอร์ดกับต้นฟุกนะครับใน อีกสักสองคู่นะครับ
โอ้โหสุดยอดครับคู่นี้นะฮะล็อกกันแบบโอ้โหไปมาไปมาครับ
เดี๋ยวขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ร้อยเดียว ใคร